ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่แหล่งท่องเที่ยวเกษตรอินทรีย์บ้านดงเย็นนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิจิตราทองแจงค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาววรรณภาอุปการะหรือเรียกสั้นๆว่าออยค่ะ
และดิฉันนางสาวตรงกมล อิ่มเอิบค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะเป็นตัวแทนมาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี ชั้น ปวช สาม แผนกวิชาการท่องเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปชมด้านในกันค่ะ หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่รักในพื้นที่สีเขียว ชอบการปลูกและกินผักเป็นชีวิตจิตใจนะคะ ชอบสรรหาโอโซน เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ เพื่อผ่อนคลายความเครียดนะคะ แนะนำให้ทุกท่านมา outing ที่บ้านดงเย็นค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ เพียงชั่วโมงกว่านะคะ จากกรุงเทพก็มีชุมชนเกษตรอินทรีย์เล็ก ๆ นะคะ ตั้งอยู่แห่งนี้ คุณก็จะได้พบกับพืชที่มีสรรพคุณเจ๋งๆนะคะ เช่นดอกชมจันทร์เป็นสมุนไพรช่วยลดความอ้วนได้ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณก็จะได้แข่งขันปั่นจักรยาน แปลงร่างเป็นชาวสวน เก็บผักปลอดสารพิษนานาชนิดนะคะ แล้วก็จะลงมืออาหาร ลงมือทำอาหารด้วยตัวเอง แล้วก็จะแข่งกันว่าตัวเองจะทำออกมาได้อร่อยแค่ไหน พร้อมกับดื่มด่ำงานเลี้ยง ยามค่ำคืนสไตล์บ้านทุ่ง ดูหนังกลางแปลงบนกองฟาง มีความสุขแบบเรียบง่ายชาวสวนไปกับแคมเปญ Meet in the Village ที่จะมาเสิร์ฟความสุขให้ท่านทางองค์กรที่บ้านดงเย็น พร้อมกับได้ลงมือทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ดี ๆ ให้กับชุมชนไปพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ
บ้านดงเย็นนะคะ เป็นเครือข่ายการปลูกพืชผลทางการเกษตรโดยไม่ใช้สารเคมี ใช้น้ำหมักตามธรรมชาติ มีทั้งผักสดและผลไม้ ซึ่งเป็นการเกษตรแบบพึ่งพาตนเองค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะเป็นแผนที่แสดงแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ในบ้านดงเย็นนะคะ มีจุดมาอาบอกตำแหน่งชัดเจนนะคะ
ท่านใดที่มาเที่ยวชมนะคะ ก็จะได้มาปั่นจักรยาน สัมผัสเอกลักษณ์ ชาติพันธุ์ชุมชนลาวครั่ง ประเพณีเกี่ยวข้าวลำแคน และวิถีเกษตรอินทรีย์ แถมยังจะได้ชิมผักสดๆ ปลอดภัยไร้สารพิษ แสนอร่อยอีกด้วยค่ะ โอ้โห มะเขือเทศสดๆ น่ากินมากเลยค่ะ
ผักชีแล้วก็มาผักกาดพอได้ต้นผักกาดเราก็เอามาแยกปลูก คราวนี้เราก็จะถอนเหลือแต่ต้นกะหล่ำปลีไว้ กะหล่ำปลีช่วงนี้เขาก็จะเริ่มกอดกัน เพราะว่าเขาจะ กอดกันในช่วงหน้าหน้าหนาวที่มันจะเป็นหัวใหญ่
กะหล่ำปี
กะหล่ำปลี ใช่กะหล่ำปลีที่เราผัดกินเนี่ยแหละค่ะ
กะหล่ำ อ๋อ อันนี้มันคือ คะน้า
อันนี้เป็นกะหล่ำปี
อ่ะอ่ะอันนี้
ใช่กะหล่ำปีใช่
อันนี้กะหล่ำปีเหรอคะ
อันนี้เป็นผักกาดขาว อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะ
กวางตุ้งฮ่องเต้
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นพวกมะเขือเทศ เราจะปลูกพืชแบบผสมผสานกันที่นี่ เราจะไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว คือเชิงเดี่ยวแล้วเราถอนปุ๊บเราจะต้องมาทำแปลงใหม่ มันเสียเวลาเราไง เราก็เลยปลูกผักแบบรวมๆรวมมิตรไปเลย อย่างกับรุ่นนี้ถอน เออตุ้งเต้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็จะเหลือตั้งโอ ก็จะเหลือหอม หอมนี่ก็เก็บได้เป็นรุ่นไปแล้ว อันนี้ก็จะเหลือที่ว่ามันเขาขึ้นทีหลังยังไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นสลิด สลิดมันจะปลูกเป็น เหมือนกับสายค้างให้เขาเขาจะนานโต
อ่ะ โอ้ยดินยบอันนี้เหรอคะ
จ้ะอันนี้เป็นดอกสลิดหรือว่าดอกขจรนั่นแหละจ้ะ
มันหนักตัวดินยุบ
พอนั้นเราก็จะทำ เหมือนคล้ายๆซุ้มเนาะแต่ก่อนนี้ปลูกถั่วฝักยาว พอถั่วฝักยาวหมดรุ่นสลิดเขาก็โตพอดีแล้วก็จะใช้พันธุ์ค้างใส่
อ๋อ
คือเรามันทำอะไรทำแบบผสมผสานมันจะได้เปรียบกว่า
แล้วอันอันนี้
อันนี้ก็เป็นผักสลัด watercress ผักสลัดน้ำแคลเซียมสูง วิตามินมากกว่าส้ม แคล
บ้างคะที่ได้มาเที่ยวที่อำเภออู่ทองบ้านดงเย็นค่ะ
ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะคะคือจะได้ความรู้มากโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์หรือการศึกษาวิถีชีวิตอย่างพอเพียงการปลูกผักสวนครัวสวนครัวแล้วก็ใช้เองนะคะแล้วก็จะได้ชิมผักแล้วก็มะเขือเทศด้วยค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอผลงานความรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ที่หมู่บ้านดงเย็นอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา พวกเราหวังว่านะคะคลิปของพวกเราคลิปนี้ จะมีประโยชน์และมอบความรู้ให้แก่ทุกท่านค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ